เวลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยเมื่อเช้านี่เองพายโยมก็นั่งสมาธิแล้วก็โยมก็บอกจิตด,ดิฉันนะแต่เรื่องโมโหเรื่อยเลยอืมนี่จิตมันไปเง้นเราให้นั่งรู้ลมหายใจมันไปคิดเรื่องโกรธไม่พอใจใช่ไหมอ่าเพราะนั้นเวลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยลมคืออะไรลมคือรูป พระศาสดาตรัสไว้เองพระองค์ตรัสว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นคือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเห็นนะลมคือกายดฉะนั้นเวลาโยมรู้ลมโยมไม่ต้องไปกังวลเอ๊ะฉันยังไม่ได้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเลยหรือกระดูกน้ำเหลืองน้ำเลือดไม่ต้องนะโยมอยู่กับลมเนี่ยพระศาสดาอธิบายจนกระทั่งเข้าวิมุติได้เลยไม่ต้องอย่างอื่น นั้นยืนยันโดยคำพระศาสดาว่าลมคือกายกายคือลมนะลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำเห็นนะนะนั้นตามเห็นกายในกายไม่ใช่ยมต้องพิณาธาตุินอย่างเดียวอยู่กับลมก็ได้นะ และเรียกว่าผู้นั้นกําลังทําความเพียนเผากิเลสยมอยู่กับลมในเผากิเลสแล้วนี่เผากิเลสพุิตมันอยากจะเคลื่อนออกไปเห็นนะเพราะนั้นยมรู้ละรู้จักละลมคือรูปนะจากนั้นรู้ลมไปมาปุ๊บไปคิดเรื่องอดีตความจําได้ใหมร่รู้ผู้เจ้าเรียกอะไรสัญญาเห็นนะานะสัญญาเกิด เวลายไมไปคิดสัญญารูปจะดับจิตจะดับจากรูปคือลมหายใจแล้วจิตดวงใหม่จะไปเกิดในสัญญายมเพลินไปสักหนึ่งนาทียมดึงกลับอีกสัญญาจะดับลมจะเกิดรูปนามเกิดดับแล้วแค่นี้แค่นี้เองเห็นไหมผร้เจ้าอธิบายด้วยพระองค์เองในเรื่องของอาหารสีในเรื่องกับพรี อาหารสีตั้งแต่กับพลีกาลาอาหารผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหารแล้วอธิบายในวิญญาณอาหารว่ารูปนามเกิดดับแค่นี้ใครเห็นแค่นี้อริยาสาวกผู้นั้นเนี่ยกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้แล้วแค่นี้เอง